รถธรรมดาสองห้าหนึ่งธนบุรีประจวบนะครับ อัสตอมสี่หนึ่งสามสองนะครับ รถธรรมดาสองห้าหนึ่งธนบุรีประจวบนะครับ อัสตอมสี่หนึ่งสามสองนะครับ ไอ
นายสวัสดีค่ะ วันนี้เราไปลาดลีกัน
บังเฟรมดีกว่าบังเฟรมดีกว่า
วันนี้เราไปราชบุรีกัน
นี่ซื้อตั๋วอย่างอีหนู
ยัง
อ้าวไม่ซื้อห้ามคืนนะน้อง
นี่นะฮะ เป็นวอสหนึ่งสองหนึ่งสอง อันนี้ H A I A K A L A J
นี่เอช เอ ไม่ต้องพูดก็ได้นะ เอช เอ เนี่ย เดี๋ยวจะจอดสถานีเจ็ดเสมียนและสถานีบ้านกล้วยเป็นสถานีถัดไปนะครับ รถธรรมดาที่สองห้าสี่นะครับ หลังสวนธนบุรีนะ
ไปแล้วค่ะนายสวัสดีค่ะ
จี อี เอ ทำขบวนนะครับวันนี้ จี อี เอ สี่ห้าสองแปดนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธารามบริษัทมีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธารามก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาสถานีโพธารามสถานีเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่เราส่งโดยสารไปทางสถานีธนบุรีค่ะมีโดยสารขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นสถานีนั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ
ดี เอ หวิดดังแน่นอน
บริษัทโปรดทราบรถธรรมดาที่สองห้าสี่ออกจากสถานีโพธารามจะหยุดรับส่งไปสถานที่สถานี คลองตะคดสถานีนครชุมและสถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปค่ะ
จะจอดสถานีคลองตาคตสถานีนครชุมและสถานีบ้านโป่งนะครับ
นี่นะฮะดูการถ่ายนะฮะ
แล้วก็ซูมไปไกลๆเลยนะครับ ถ่ายไป จนกว่ามันจะพ้นโค้งเอ้ยแกล้งอะไรเฮ้ย